สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอคะ
ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โชว์รูม AEY Auto Import นะคะรามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ ไลฟ์ส่งมอบนะคะ รถคันเก่า แลกรถคันใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมและรถคันเก่าได้ราคาดีๆด้วยนะคะ ดีไหมคะพี่เล็ก
ค่ะ ดีค่ะคุณเอการันตี
ค่ะ ค่ะนะคะต้องพูดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณเล็กเนี่ยไม่เคยติดตามเอมาก่อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็คือมีคนแนะนำมาให้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะใครเอ่ยคนแนะนำ
ค่ะ <laughs>
<laughs> นั่งอยู่นู่นมาด้วยกันนะคะมาด้วยกันนะคะค่ะเชิญค่ะเชิญคุณออฟเลยค่ะเขินเขินนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเห็นบอกว่าคุณออฟเองนี่ก็ติดตามมานานแล้ว
ใช่ค่ะก็เป็นแฟนคลับ FC ของคุณเอค่ะ
ใช่ไหม เป็นแฟนคลับ FCA เลยสวัสดีค่ะคุณออฟนะคะอันนี้นะคะคุณออฟนะคะก็มีการแนะนำนะคะ
ค่ะ
ลูกค้ามาให้เราแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีน้ำใจตอบแทนคุณออฟด้วยนะคะค่ะ <laughs> นะคะก็อันนี้เนี่ยถามว่าพอทางคุณเล็กมาที่โชว์รูมเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะวันที่มาจอง
รู้สึกถึงความประทับใจนะคะเพราะว่าคุณเอ๋มีรถแบบให้ดูหลายรุ่นนะคะหลายยี่ห้อแล้วก็น้องๆให้คำแนะนำดีค่ะแล้วโดยเฉพาะคุณเอ๋นะคะเป็นกันเองกับลูกค้านะคะวันนี้ก็มาส่งมอบรถด้วยตัวเองแล้วอะไรที่คุณเอ๋แบบดูแลให้ได้คุณเอ๋ก็สปอร์ตค่ะ คือลดให้ลูกค้าแถมให้ลูกค้าได้ คือเรียกว่าไม่ผิดหวังอะค่ะ
ค่ะนะคะค่ะก็ท่านใดสนใจนะคะก็แวะกันเข้ามาได้เลยนะคะของเรานะคะต้องพูดเลยค่ะว่า
ค่ะ
One Stop Service by AEY Auto Import นะคะถ้ามีรถคันเก่านะคะ อยากจะนำมาแลกรถคันใหม่ ก็ทักกันมาได้เลยค่ะนี่เลยนะคะค่ะรถคันเก่านะคะแลกรถคันใหม่ใช้ไรกว่าเดิมและได้ราคา
ได้ราคาดีค่ะได้ราคาดีมากเลยค่ะ
ดีๆ ค่ะได้ราคาดีๆนะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณเล็กนิดนึงนะคะคุณออฟอย่าเพิ่งไปไหนเนาะเดี๋ยวคุณออฟเนี่ยดูแลรถคันนี้ให้กับคุณเล็กอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะสอบถามด้วยนะคะเผื่อใครสนใจอยากได้รถคุณเล็กไปดูแลต่อเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะรถคันนี้สวยมากนะคะเป็นรถปี
ค่ะ ค่ะ
12 และก็วิ่งไปแค่แสนเท่าไหร่นะคะ 180,000นะคะตกวิ่งไปปีละแค่หมื่นต้นๆเองนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณเล็กวิ่งน้อยมากเลยเนาะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้เป็นบางโอกาสแล้วก็เรามีรถหลายคันค่ะเนาะรถที่บ้านค่ะ
ค่ะ นะคะใครสนใจเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะมีเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยค่ะแล้วก็วิ่งน้อยมากนะคะถือว่ารถสวยในตลาดและใหม่แท้ด้วยนะคะของแท้เลยค่ะนะคะค่ะเอาละค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณเล็กหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณเอค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณเล็กนะคะและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว
ค่ะ
AEY Auto Import ของเรานะคะ
ค่ะ
ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยนะคะ
อ่าสมค่ะเช่นกันขอบคุณนะคะคุณเอค่ะ
ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ
<laughs> รวยๆ ปังๆ
รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยค่ะ
อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะค่ะเอาละค่ะใครอยากเป็นครอบครัวคุณเอก็หลายๆคนก็คงจะทราบแล้วนะคะว่านอกจากรถนำเข้าหรูแล้วนะคะเอยังมีเปิดเป็น
ค่ะ
dealer ขายรถไฟฟ้าดีพอด้วยนะคะทุกคนนะคะใครสนใจอยากมาเป็นครอบครัวคุณเอทักกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็หน้าฝนนะใครจองรถก็รับร่มไปได้เลยค่ะนะคะและข้อสำคัญมีหมอนใบเดียวในโลกด้วย <laughs> นี่คุณเล็กเพิ่งเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่งเห็นค่ะ
ค่ะนะคะก็จะเป็นหมอนนะคะที่ทำออกมานะคะก็จะมีรูปคุณเอแล้วก็รูปลูกค้าแล้วก็รถของลูกค้าด้วยนะคะพร้อมสโลแกนเลยค่ะอยากให้คุณเล็กอ่านสโลแกนหน่อยค่ะ
ค่ะเต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาชมกับรถของคันนี้ขออนุญาตให้ท่านผู้ชมชมด้วยนะคะคุณเล็กนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะให้ท่านผู้ชมชมนะคะเรามา ขอบคุณคุณออฟหน่อย
นะ เขาก็
จริงๆวันนี้คือเอ๋เองก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ไม่งั้นก็คงจะดิ้งกันหน่อยอะเนาะเพราะสายดิ้งเหมือนกันนะนี่คือเอ๋ก็เป็นไข้มาหลายวันแล้วเสียงเอ๋ยังไม่กลับมาเลยอะก็เลย <laughs> อันนี้เป็นน้ำใจนะคะคุณออฟนะคะใครสนใจมีลูกค้านะคะแนะนำมานะคะเรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณคุณออฟมากนะคะเป็นแฟนคลับที่น่ารักกันมากเลยเป็นยังไงบ้างเอ๋ขออนุญาตขอยืมไมค์หน่อยมาเจอพี่เอ๋แล้วเป็นไงบ้างติดตามพี่เอ๋มานานแค่ไหนละหลายปีมาก
ครับ ก็หลายปีอยู่ครับ
ค่ะ
คือพี่เอแบบเป็นกันเองมากครับไม่คิดว่าจะเป็นเห็นตัวจริงแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ อ๋อไม่คิดว่าเจอตัวจริงแล้วจะเป็นอย่างนี้โก๊ะโก๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยเต็มอะไรอย่างเงี้ยวะ
ก็น่ารักดีครับ
อ๋อค่ะค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะคุณออฟก็ถือว่าให้เป็นค่าน้ำชงน้ำชาไปนะคะใครมีลูกค้าแนะนำมาได้นะคะแล้วก็
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ
คันนี้คุณออฟเป็นคนดูแลเลย
ใช่ครับ
ไม่มีอุบัติเหตุหนัก
ไม่มีอุบัติเหตุเลยครับ
ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะมีเก็บสีบ้างนะคะมีเก็บสีบ้างเก็บสีชัยสีรอบคันหมากัดเนาะ
ใช่ครับหมากัด
อ่าฮะแล้วก็ทำสีฝากระโปรงมาแค่นั้นแหละค่ะนะคะก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะวิ่งน้อยมากนะคะบอกเลยนะคะว่ารถมือสองนะคะถ้าเอ๋นำมาไลฟ์นะคะเอ๋กล้าพูดค่ะว่ารถเราชัดเจนมีที่มาที่ไปนะคะเพราะว่าของเรานะคะไม่ใช่เต็นท์รถนะคะก็ใครสนใจก็รีบทักมานะคะเพราะว่ารถมือสองเอ๋ส่วนใหญ่ที่รับ
ใช่ ใช่
turn มาเนี่ยอยู่ไม่นาน
อืม
มาแป๊บเดียวไปมาปั๊บเดียวไปแล้วใครที่มีรถมือสองนะคะแต่ว่าเอ๋ขอเป็นรถตู้แล้วกันนะคะเอาผาดเวลไฟเนี่ย <coughs> จากขายทักมาราคาดีแน่นอนแล้วถ้าฝากขายราคา double ดีขึ้นอีกนะคะเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะคะถ้าฝากขายเนี่ยเอ๋ไม่ต้อง เอาเงินไปลงทุนเอ๋ไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาฝากขายเนี่ยจะได้ราคามากกว่า
ค่ะ
ซื้อเลย
อืม
ประมาณ100,000ขึ้นอ่ะยังได้มากกว่าแน่นอนนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถแล้วก็ปีรถด้วยนะคะค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ
ค่ะ
ของเราเนี่ยพูดเลยค่ะว่าซื้อง่าย <coughs> ขายง่ายขายไวด้วยเอ๋การันตีและข้อสำคัญรถต้องสวย ถ้ารถมีอุบัติเหตุหนักเอ๋ไม่รับเลยนะคะปกติแล้วเอ๋ไม่รับเลยนะชัดเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ชื่อเสียงเอ๋มา30 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เอ๋ไม่เอาไปแลกแน่นอน
<laughs> รับรองค่ะว่าไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชน
<laughs> ค่ะ ค่ะนะคะงั้นเดี๋ยวขอบคุณมากนะคะเอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาต เอ๋ขออนุญาตพี่เล็กนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ฝ่ายขายพาชมรถนะคะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
Alphard นะคะคุณมาพาชมรถหน่อยค่ะราคาเริ่มต้นที่ 3,590,000 บาทดาวเริ่มต้นที่ 390,000 นะคะผ่อนนาน84งวดนะคะตกงวดเท่าไหร่คะ84งวด
25,000 กว่าบาท
ฮะ
เอ้ยขอโทษค่ะ 45,000ค่ะ
ที่เหลือเดี๋ยวเซลล์จ่ายให้
45,000ค่ะผ่อนนานถึง84ค่ะแถมประกันภัยฟรีอีก1 ปีค่ะ
ค่ะนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นนะคะทุกคนเอาละค่ะพาชมรถเลย
คันนี้เป็น Alphard นะคะ Z40 ตัวน้ำมันล้วนค่ะ พร้อมกับชุดแต่ง Modellista
ขอบคุณมากเล็กๆน้อยๆ
ครับผมตรงนี้
เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ของมาตั้งแต่แรก
อ๋อ
เลยนะคะ6 โมงแต่วันนี้เดี๋ยวมันมีรถเข้ามาอีกตอน3 ทุ่ม
อืม
อ่าฮะเดี๋ยวมีรถเข้ามาอีก
รถใหม่
รถ
อันนี้
ฮะ
มาตามเรือเรือ
ใช่ค่ะ
ก็รถสไลด์มาแล้ว
อ่าฮะ นี่ยังแบบตอนนี้ ของพี่จะไปเน้นขายพวกผัดเวลไฟเพราะตอนนี้รถแข่งขายไม่ออกเศรษฐกิจไม่ดี
อย่าง ก็เป็นพื้นฐานที่แบบว่าคนกรุงเทพเขาใช้กันเยอะ
คนทั่วไปเลยอะค่ะ
ใช่ครับคนทั่วไปทุกคน
ทั่วประเทศเลย <coughs> คันนี้ดีคันนี้เต็มเลยออปชั่นแน่นมาเลย แล้วสอนการใช้งานหรือยังคะ
อะไรนะครับ
เขาสอนการใช้งานนี่
พอยังครับมันก็น่าจะเป็นพื้นฐานธรรมดา
<coughs> หน้าจอหลักๆเลยหน้าจอ <coughs> ระบบก็จะมีมากกว่าตรงนี้ไม่เยอะแต่รถญี่ปุ่นมันเล่นง่ายอยู่แล้ว อันไหนที่ไม่เข้าใจก็ทักเซลล์
สามารถสมมติสนใจซื้อเอาผ่านเวลไฟนะคะ คิดถึงคุณเอ๋นะคะเรา
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทร 0
เบอร์โทรค่ะ
0025584ใช่ไหม
ไม่ตายละ
พี่ลืม
ท่านผู้ชมคะถ้าพนักงานเราจำเบอร์โทรโชว์รูมไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าควรจะทำยังไงดีคะ
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
เหรอไม่ไหลเนาะ
มาอุดหนุนเยอะๆค่ะ
มีการเขียนไว้ด้วยค่ะนี่ค่ะเขียนไว้ด้วยค่ะนะคะ
น้องใหม่ค่ะน้องใหม่
น้องใหม่ไม่ใหม่แล้วนะคะคุณหมิวค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้านะถ้าจำไม่ได้นะคราวนี้เราก็ตัดเงินเดือนเลยเดียวถ้าจะดี นะคะ เอาละค่ะสนใจทักมานะคะคุณจิ๊บพูดเลยเบอร์ค่ะ
โทรนะคะ
พนักงานจำเบอร์โทรโชว์รูมไม่ได้ทำไงดีครับพี่
ตื่นเต้น
ถึงไม่ค่ะเขาจำไม่ได้จริง
เราพูดคุยกันไม่คล่อง
ค่ะโอเคถ้างั้นวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราสอนการใช้งานรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ bye bye อ๋อเดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวพาไปชมโชว์รูมดีพอลหน่อยแต่จริงๆอ่ะเรามีถ่ายคลิปไว้แล้วแล้วก็สต็อกรถแน่นๆอยู่ที่อาคารหนึ่งนะคะเต็มเลยนะคะใครสนใจก็แวะกันเข้ามานะเดี๋ยวเราลาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอพาไปชมตรงนู้นต่อนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเอ๋มากนะคะคงได้มีเป็นโอกาสมาเป็นครอบครัวของ
ขอบคุณนะคะพี่เลขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครอบครัวคุณเอ
<laughs> ใช่ใช่อีกค่ะ
เอามาให้เอกก่อน
ใช่ค่ะประทับใจค่ะประทับใจ
นะคะไว้ดูแลกันนะคะทั้งก่อนการขายและก็หลังการขายนะคะ
ค่ะขอบคุณใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ยินดี
เอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะบ๊ายบายไปชมดีพอกันต่อเลยยิบสอนการใช้งานเลย นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารชั่วคราวนะคะของดีพอนะคะรถไฟฟ้าที่หล่อล้ำสมัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น S07 นะคะและลูมินนะคะและอันนี้ก็ S07 นะคะแล้วก็เป็น E07 นะคะมีรถให้ท่านชมแล้วก็มีรถให้ test drive ด้วยนะคะใครสนใจก็แวะมาหาเรากันได้นะคะทุกท่านนะคะค่ะก็ น่ารักน่ารักและหลายคนก็จะถามว่า S05 ล่ะมาเมื่อไหร่ S05 คาดว่าประมาณกลางเดือนนะคะใครอยากขับขี่แรกๆทักมาค่ะ S05 กลางเดือนนี้ มีว่างนะคะเอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะ โชว์รูม ดีพอ AEY EV สาขามีนบุรีเราอยู่ที่รามอินทรากม.14 ใกล้แยกมีนบุรีค่ะเสียงไม่ค่อยมีลาเท่านี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ